ความเพียรสวดมนลความเพียร5วันที่สิเจธันวาคมของยานีทองทวี1นึ่งอพีที่สองบทที่6ถึงบทที่11ค่ะบทที่6ธรรม,มาจักกัปปวัตนสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมยังพรวา่าภารานสียังวิหารติอิสิปะตะเนมิคาธาเย ตรรกข้อพะขาปัญจวัคคีย์พิคุอามันเตสศทำเวทวมเมพิขเวอันตาปะพัสเตนานาเสวิตาภาโยจายังกามสุกามสุขังสิกานุโยโคหิโนคัมโมโปโุชนิโกอานาริโยอนาถสันหิโตโยจายังอัตากิรามัานุโคทุโคอนาริโยอนาถสันหิโต อาเอเตเตพิกเวอุกุปุภะอันเตอนุปัคฆามาชิมาปฏิปทาตถาคตนาอภิสัมบ ود ธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสมายยะอภิญญายาสัมบ و ธายานิพานายาสังวัตตี กตมะจัสสัสพิกเวมาชิมาปฏิปทาตถาคตเณรอาภิสัมโพธาจะขู่กรณียานะกรณีอุปสมายาอภิญยาะสัมโพธาญาิพานายาวัดสร้างวัตาติอาญาเมวอาริโยอาทังคิโกมาโคเสยยที่ทาง สิตสมาธิสัมมาสังกัปปสัมมาวจจาสัมมากัมมนโตสัมมาอาชีโมสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอายงโขสัพิกขเวมาชิมาปฏิปทาคาถาตะคาเตนะอภิสัมพุทาจักขุกรณียานะกรณีอุบาสสมายาอภิญญายาสัมโพธายานิพานายาสัตวติ มีทางโคปนาพิคเวทุขังอริยสัจจังชาติปีทุขาชาราปีทุขามาราชาปีทุขังโสกบาริเทวทตุขะโทมานาสุปายาสาปีทุขาเอปิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุโคยมปีชังนราภาติตันปีทุขังสังคิตนาปุตปจุปาทานาขันธาทุขา ีทังโคปานาพิกาเวทุกขาสามูทายโยอริยสัจจังยายังตันหาโนโปโนภาบิกานันทิลาคัสหาคาตาตตาตระตาตระพินันทินีเสยที่ทางกามมตันหาภาวัตนาพีวิภาวัตนาอีทังโคปานาพิกาเวทุกขานิโรโทอริยสัจจังโยตัสเยววตันหายาอาเสสะวีราคะนิโรโท สัจโคปฏิณิสสโคมุตีอนาศโยอิธังโคปนะภิกขเวทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอทังคิโกมรรคมาโคเสยาทิธังสัมมาทิฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายโมสัมมสติสมาสมาธิ ในทางทุกข้างอริยสัจจันติเมพิคาเวอุปเพออนานุสูเตสุทามสุจคุขงอุทาปปิญาณังอุทาปปิปัญญาอุทาปปิวิชาอุทาปปิอาโลโกอุทาปทิตังโคปนิทางทุกขะ ทุกขังอริยสัจจังปรินิยยะยันติเมภิกขเวปุพเอนานุสุตเตสุธัมเมสุจะคุหุธาปาฏิยานังอุธปาธิปัญญาอุธปาธิวิชชาอุธปาธิอโลโกอุธปาธิตังโขปะนิฏฐังทุกขังอริยสัจจังปรินิยยาตันติเมภิกขเวปุพเอนานุสุตเตสุ ธัมเมสุจจโควอุททปาธิยานังอุททปาธิปัญญาอุททปาธิวิชชาอุททปาธิอโรโกอุททปาธิอิธังทุกขะสมุทายะอริยสัจจังติเมภิกขเวปุพเณอานานุสเสเตสุทธัมเมสุจจโควอุททปาธิยานังอุททปาธิปัญญาอุททปาธิวิชชาอุททปาธิอโรโกอุททปาธิตังโควปะณีธังทุกขะสมุทายะอริยสัจจังปะหะ ตาพันติเมพิกาเวปุเพอนันโนสเตสุธาเมสจักุงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังข้อบนิทางทุกขาสามูทายโยอริยสาจังหินันติเม ဘဝေဘုရားအနုဆောတေသုသမ္မေဆိုတ္ထမေဆိုတ္တခုဘုထပါတိယနာဥထပါတိပညာဥထပါတိဝိစ္စာဘုထပါတိအာလောကောဥထပါတိဣထခုခာနိရောဓောအရိယသာတ္တိမေພိຂະເວ PopupMenu အနနုဆောတေသုသမ္မေဆိုတ္ထမေဆိုတ္တခု อุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขานิโรธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมิีฆเวปุเภอนันโนสุเตสุธเมสุจักข้งอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทางทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจจิกาตันติเมิคาเว ပိုပေအနနုဆိုတေဆိုသမေစုစ္စခုဥထပါတိယာနာဥထပါတိပညာဥထပါတိဝိစ္စဥထပါတိအာလောโกဥထပါတိဤသင်္ခုခนิໂရောဓကာမီနိဣပတိပဋ္ဌာအရိယသစ္စန္တိမေဘိခဝေပိုပေအနနုစုတေစုသမေစုစ္စခုဥထပါတိယာနံဥထပါတိပညာဥထပါတိဝိစ္စာဥထပါတိအာလောကိုဥထပါတိသင်္ခု ปณิธานทุกขานิโรธคามินีปฏิปัาอริยสัจจังภาเวตาพันติเมพิขาเวปุเพอนานุโสเตโสธรมเมสสจะคุ้งอุทาปาทิญาณอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาริอาโลโกอุทาปาทิตั้งข้อปณิธานทุกขานิโรธคามินีปติปทาอริยสัจจังภาวันเันติเม พิฆเวปุเพอนนุสูเตสูทมเมสูจกคุงอุทปาทิยานางอุทบาทิปัญญาอุทบาทิวิชาอุทปาทิอารลโกอุทปาทิยาวากีวันจะเมพิขเวอเมสูจะตูสูอริยสัจเตสูเอวันติปาริวตังทวาะสาการังยาท้าภูตังยานาทาศนางนาสูวิสุทางอหสี เนวตาวังพิกเวสะเทวะเกโลเกสมาลเกสะพรามเกสัสมาณพรามณิยาปชญญาสะเทวโนสายะอนุตรังสมาสัมโพธิงอภิสัมพุโธปัญญญยาสิงยาโตจะกโขเมพิขเวหิเมสุจัุสุอริยาสัเตสุเอวันติปาริวัตตังวาทัสสการังยาทัภูตังยานัฏสานังสุวิสุทังอโหสี อาทาหังพิกเวสเทวเกโลเกสมารเกสพรมเกสัมมาณพระมานียาปชายาสเทวมนุษายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญจญาาสิงญาญานันจานาเมธาสานังอุทาปาทิอากุปามวิมุติอายมันติมาชาตินัทิธานิปุนาภาโวติอิทามารจะภะควาอัตมานา ปัญจวาคียาภีรคูภวะโตภาสีตังอาภินันทุงอิมัสมันจาปาณเวยากราณสงพัญญานะมาเนอายสมโตโกทัญญาสาวลชาชวีตมาลังธรรมมาจักข่วงอุทัปธิยังกินจกสมาธยาธรรมังสัพันตังนิโรธธรรมมันติปวัตติเตจะพระควตา ธรรมะจกเกภุมมาเทวาสัทธามนุษสาวสุงเอตัมภควตาภารณาสิยังอิสิปะตะเนมิคาทาเยอนุตรังธรรมะจกกังปวัตติตังอาปาติวติยังสมานนวาพระมเนนวาเทเวนาวามาเรนาวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสัมันเตภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจตูมหาราชิกาเทวา สัทธามนุษสาเวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัทธังสุตตวาตาวาดิงซาเทวาสัทธามนุษสาเวสุงตาวาติงซานางเวทานางสัทธังสุตตวายามาเทวาสัทธามนุษสาเวสุงยามานางเทวานางสัทธังสุตตวาดุสิตาเทวาสัทธามนุษสาเวสุงดุสิตานางเทวานางสัทธังสัทธงสุตตวา นิมารานตีเทวาสัทธรมนุสราเวสุงนิมารานตีนางเทวานางสัททางสุตตะวาปารานิมิตตวสาวัตีเทวาสัทธรมนุสาเวสุงปารานิมิตตวสาวัตีนางเทวานางสัททางสุตตะวา พระมกายิกาเทวาสัตถมนุสาเวสุงเอตัมปะกวาตาภาราสียังอิสิปัตะเนมิคาทเยอนุตรังธรรมะจักกลางปวะรติตังอปาติวัติยังสัมะเนนวาพระมณีนวาเทเวนวามาเรนวาพระมมนาวาเกณะจีวาโลกาสมันติอิติเหตตนะชะเนนะเตนะวะหูเตนะยาวะพระมโลกาสัทโออะภูคาชี อายันจะทัสหัสีโลกาธาตุสร้างกมปีสร้างปะกัมปี้ัมปะเวธีอปะมาโนจะโอราโรโอพาโซโลเกปาตุราหูโอสีอติกะอเมวะเทวานังเทวานุภาวังอาทโคภะควาอุทานังอุทานิสีัญญาสีวัตโกโกนทันโยัญญาสีวัตโกโกนทันโยติอิติหิทังอาญาญาสมโตโกนทันญาสอายัน อายาโกนทันโยตวะนามังอโหสิติต่อไปเป็นบทที่เจ็ดถึงสิบเอ็ดคาสามจบนะคะบทที่เจ็ดพาพธานุสติอิทิปิโสภควาอารังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสกตโตโลกวิทู อนุตตรโภพิสะธรรมสารทีสัทธาเทวามนุสานังโพธบควาตีสวากาตโตภควตาธรรมโมสันติติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปัจจตังเวทิตาโพวิญโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโโอชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโขยญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโขยธิทัง สามีเจปาติปนันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆลญาติทางจาตาริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคคราเอสะภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทา่าขิเนยโยอัญชาริการานิโยอนุตตรงังปุญญาเขตังโลกสาสัติบทที่สิบยินดานีปิยังมันตัง จินดามณีปียังมันตังเฮสังทาสังโกนางอุปัสันติสีเนหังมาตาปิตาวะอรหังปาโปตันจะมหาราชาตวังมังโปสาธูโนทีปังกเรเทโวสุโปเซธิกินจีเทโวเยสักสากปปชังทัสมินกินเนวาทตาปียังกันตังซารีปุโตภาวันตุเมสิทธิลาพังชนะนาเยมณีจินดาปียังจะทานังสะเพชนะ พาหูชนะปิยังมามะสักกะตวาพุทธรรตนังโอสะทัาอุตมังวะรังหีตังเทวามนุษย์สร้างหนังพุทธเตชนาโซตินานาสั้นตูปัทวาสเพุขฆาวูปาสเมนตุเตสักกะตวาธรรมรตนังโอสะทัาอุตมังวะรังปารีราหูปัสสะมังธรรมเตชนาโซตินานาสั้นตุปัทวาสเพพยาบูปาสเมนตุเต สัก,กตวาสร้างคาระตะนังโอสถทางอุตามาวารังอาหุเนยยางปาหุเนยยางสังคเตเชนาสธินานาส,าส,รราาสนต,ตุปัทวาสเพโรคาวูปาสเมนตุเตอิทิพิโซภควาอารหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุโตโลกวิทู อโนตโรปริสะธรรมสารทีสัทธาเทวามนุสสานังภูโตภะคะวาติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูเหเต สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยาติทังจัตตาริปุริสะยุคานิอัตถาปุริสะปุคราเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอันจลรกะระนิโยอนุตรังปุญญาเขตัง โลกสาติจินดามณีปิยังมันตังยังสังาสรสังโกนางอุปัสสติสีนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโปสาทูโนทีปังกาเรเทวสุปโปเสถิเกณเจเทวเยสโกปะชังทศมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสรีปุโตภววนตุเมสิทธิลาพังชนานาเย มณีจินดาปียังจาท่านังสเพชนาหูชนาปียังมามาสักกตะวาพุทธารตนังโอสถังอุตมงวรังหีตังเทวามนุษสานังพุทธเตเชนาโซทินานาสั้นตุปัทวาสเพพนุค้าอุปาสเมนตุเตสักกตะวาธรรมารตนังโอสถังอุตมงวรังปาริราหูปะสัมานังธรรมเตเชนาโซทินานาสั้นตุปัทวาสเพพยา บูปาสเมนตุเตสศักกตวาสร้างคาราตนางโอสถังโตามงวรังอาหุเนยยังปาหุเนยยังสร้างคเตเชนาโสตินานาสันตูปัทวาสเพโรคาบูปาสเมนตุเต อิติปิโสภะคะวอระหังสัมาสัมพุทโธวิชจารณะสมปัโนสุโตโลกวิทูอานุตารโอปุริสาทามาสาระีสทธเทวามนุสานังพุทโธภะคะวาอติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันติิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนายโกปะจตังเวทิตาโพวินโยหิติ สุปฏ oh. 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 th oh. ิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆสามีจิปปฏิปันโนภะคะวโตสาวกสังโฆญาติทางจัตตาริปุริสายุคานีอาจทาปุริสาปุคราเอสาภะคะวโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหูเนยโยทักขีเนยโยอันทลรีกะระนิโยอนุตตรังปุญญาเขตตังโลกาสติ ทินธามณีปิยังมันตังยสั้งทาสั้งโกนังอุปาสั้ติสีเนหังมาตาปิตาวะโอรหังปะโพตันจามหาราชาตะวังมังโพสาทุโนทีปังกาเรเทโวสุโพเสธีกินจิเทโวเยสโกปะชังทัยสมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสารีปุดโตภาวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีจินดาปียังจะทนังสาเพชนะ พาหูชนะปียังมามาสักกตะวาพุทธารตนาโอสะทางอุตมังวรังหิตตังเทวามาณสานังพุทธเตเชนาโสทินานาสั้นตุปัทวาสัเพทุขาวูปาสเมนตุเตสักกตะวาธรรมารตนาโอสะทางอุตมังวรังปาริราหูปัสมานังธรรมเตเชนาโสทินานาสั้นตุปัทวาสัเพพยาวูปาสเมนตุเต สักกตวาสังคาระตะนังโอสถทังอุตมังวรังอาหุเนยยังปาหูเนยยังสังคเตเสนาโซตินานาสันตุปตวาสะเพโรคาววปาสเมนตุเต